Good morning everyone. Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูอ้อนจะมาสอนในเรื่องของ Jobs and Qualities. Jobs and Qualities ไหนมีใครรู้บ้างไหมว่า Jobs and Qualities คืออะไร อ่าถูกต้องค่ะ Job ก็คืออาชีพใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่า job คืออาชีพ ส่วนคำว่า qualities quality คืออะไรเอ่ย คือคุณสมบัติหรือลักษณะเฉพาะตัวค่ะ อ่ะ วันนี้คุณครูอ้อนจะมาพาแนะนำอาชีพหลาย ๆ อาชีพ ที่เขาจำเป็นจะต้องมีลักษณะเฉพาะเพื่อให้เขาประกอบอาชีพนั้น ๆ ได้ ไหนมีใครอยากรู้แล้วบ้างว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ามาดูที่อาชีพแรกเลยนะคะอ่ะตามรูปเลยคำนี้เราน่าจะคุ้นกันนะคะอ่าอาจจะเคยเห็นในหนังในละครในทีวีใช่ไหมคะ อาชีพนี้คือ stuntman stuntman อาชีพสตันแมนใช่ไหมคะ ถ้าเราเรียกทับศัพท์ แต่ถ้าความหมายจริงๆของอาชีพนี้เขาจะเรียกว่าอาชีพผู้แสดงแทนในฉากที่เสี่ยงอันตรายนั่นเองค่ะอ่ะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าอาชีพนี้เขาต้องใช้คุณสมบัติหรือใช้ลักษณะใดบ้าง ในการประกอบอาชีพนี้นะคะ stuntman อ่ะออกเสียงตามคุณครู repeat after me stuntman อ่ะไปดูคำต่อไปกันค่ะ อาชีพต่อไปคืออาชีพนักกายกรรม ไหนมีใครอยากเป็นอาชีพนี้บ้างไหมคะ อยากทำอาชีพนี้ อาชีพนักกายกรรม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า acrobat acrobat อ่ะออกเสียงตามคุณครูได้นะคะ repeat after me acrobat อ่ะนักกายกรรม นักเรียนลองคิดสิคะว่าทำไมเขาต้องเป็นอาชีพนี้ เขาต้องมีลักษณะแบบไหนถึงจะประกอบอาชีพนี้ได้ อาชีพต่อไปนะคะ air traffic controller air traffic controller คืออะไรเอ่ยอ่ะดูจากภาพแล้ว อาชีพนี้เรียกว่าอาชีพเกี่ยวกับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศอ่ะเขาทำงานที่ไหนคะ เขาทำงานที่ airport airport คืออะไรเอ่ย สนามบินใช่ไหมคะ Air Traffic Controller ก็คือผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ว่าจะให้เครื่องบินบินขึ้นหรือบินลง หรือควบคุมลักษณะสภาพอากาศว่าเครื่องบินสามารถบินลงมาจอดได้ไหมนะคะเป็นผู้ควบคุมเครื่องบินนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปอาจจะเป็นอาชีพที่น่าสนุกสำหรับบางคนก็ได้นะคะ อาชีพนี้คือ ช่างภาพใต้น้ำไหนใครอยากทำอาชีพนี้บ้าง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า underwater photographer underwater photographer underwater ก็คืออยู่ใต้น้ำใช่ไหมคะ ส่วนช่างภาพเขาเรียกอยู่แล้วว่า photographer เราจะไม่ออกเสียงว่า photographer นะคะ จะออกเสียง f Photographer อ่าช่างภาพใต้น้ำไหนใครอยากทำอาชีพนี้บ้าง อาชีพต่อไปเป็นอาชีพที่ค่อนข้างใช้ความเสี่ยงและอาจมีความอันตราย อาชีพอะไรเอ่ยดูจากภาพแล้ว ครูฝึกจระเข้อ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า crocodile trainer crocodile trainer อ่า trainer ก็คือผู้ฝึกใช่ไหมผู้ควบคุม crocodile ก็คือจระเข้ที่เรารู้กันแล้ว อาชีพครูฝึกจระเข้จึงเรียกว่า crocodile trainer มาดูกันที่อาชีพต่อไปนะคะ อาชีพนี้ก็เสี่ยงอันตรายมากเลย ต้องใช้ลักษณะเฉพาะนะคะในการประกอบอาชีพนี้ได้ อาชีพนี้ก็คือ bomb disposal expert bomb disposal expert ก็คืออาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดระเบิดนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปเป็นอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะนิดนึงด้านการออกแบบ อาชีพนี้เรียกว่า interior decorator interior decorator อ่าคืออาชีพช่างตกแต่งภายในนั่นเองค่ะ interior ตัวนี้แปลว่าอยู่ภายในภายใต้อาคารนะคะ decorator ก็คือช่างตกแต่งนะคะ ทีนี้พอมาเป็นคำว่า interior decorator ก็เลยจะแปลว่าอาชีพช่างตกแต่งภายในค่ะ มาดูกันที่อาชีพสุดท้ายที่คุณครูมาให้ดูกันวันนี้นะคะ อาชีพนี้ก็คือนักล่าพายุอ่ะอาจจะไม่มีในประเทศไทยของเรานะคะ อาชีพนักล่าพายุ เป็นพายุทอร์นาโดใช่ไหมคะอ่านในรูป อาชีพนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า storm chaser storm chaser เป็นนักล่าพายุนะคะ คือเขาจะออกไปตามล่าถ่ายรูปพายุ ให้มีภาพที่สวยงามมาให้เราได้ชมได้ชมกันค่ะ ทีนี้เรารู้จักอาชีพชื่ออาชีพกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่า qualities ที่คุณครูบอกคือคุณลักษณะเฉพาะเนี่ยมันยังไง เราจะใช้คำว่า need to need to หมายถึงสิ่งที่จำเป็นต้องทำ need แปลว่าจำเป็นนะคะอ่ะทีเนี้ยอาชีพก็คือ job ใช่ไหมคะ job need to be qualities ก็คืออาชีพแต่ละอาชีพ job เนี่ย need to be ก็คือต้องมีคุณลักษณะ quality ก็คือต้องมีคุณลักษณะใดบ้างในการประกอบอาชีพนั้นๆ เช่นตัวอย่างของครูคือ teacher need to be wise and smart teacher need to be wise and smart teacher คือ job ใช่ไหมคะ job คืออาชีพ need to be ก็คือแปลว่าต้องมีลักษณะ quality คุณครูคือ wise and smart wise คืออะไรเอ่ย รู้ไหมคะอ่าประโยคนี้ teacher need to be wise and smart ก็จะแปลว่า teacher คือคุณครู need to be ต้อง teacher คุณครูต้อง wise ก็คือฉลาดและมีความรู้นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้คำศัพท์เกี่ยวกับคุณลักษณะ ลักษณะเฉพาะหรือคุณสมบัติเนี่ย หรือที่เราเรียกว่า qualities มีอะไรบ้างอ่ะคุณครูขอยกตัวอย่างประมาณ สิบ สิบ คำศัพท์ให้นักเรียนได้รู้แล้วกันนะคะ อาชีพไหนจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน มาดู quality หรือคุณลักษณะที่ควรจะรู้ก่อน อันแรกเลย creative creative ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง อาชีพ ไม่ใช่อาชีพสิ อ่ะเขาเรียกอะไร คำศัพท์เกี่ยวกับคุณลักษณะตัวต่อไป brave brave ก็คือคำว่า กล้าหาญ ต่อไป daring daring ก็คือมีความกล้ากล้าหาญกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ อาจจะแตกต่างจาก brave นิดนึง ต่อไป fit fit ก็คือมีความแข็งแรง คำต่อไปนะคะ patient patient แปลว่าอดทน อ่ะ มาดูคุณลักษณะฝั่งขวากันบ้าง highly trained highly trained ก็คือมีการฝึกฝนมาอย่างดี อาชีพไหนคะที่ต้องมีการฝึกฝนบ้าง แล้วอาชีพไหนที่ต้อง careful careful ก็คือมีความระมัดระวัง หรืออาชีพไหนจำเป็น need to be artistic artistic ก็คือมีรสนิยมหรือมีศิลปะ หรือบางอาชีพอาจจะจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่น อาชีพไหนเอ่ยต้องมีความยืดหยุ่น need to be flexible อ่ะคำว่า flexible แปลว่ามีความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะอ่ะคำต่อไป reliable reliable ก็คือต้องมีความน่าเชื่อถือ ต้องมีความน่าไว้ใจ ถึงจะประกอบอาชีพนั้นๆได้ หรืออาชีพไหนจะต้องมีทักษะ มีฝีมือ เราจะเรียกคำว่ามีทักษะนี่มีฝีมือว่า skillful skillful อ่ะสิบคำศัพท์ที่คุณครูให้เกี่ยวกับการบอกคุณลักษณะนี้ เราจะไปใช้กับอาชีพไหนบ้างมาดูกันค่ะ นักเรียนจะต้องรู้นะคะว่าแต่ละอาชีพจำเป็นต้องมีคุณสมบัติ หรือคุณลักษณะเฉพาะตัวของอาชีพนั้นๆ ใช่ไหมคะ เพื่อให้การทำงานของแต่ละอาชีพ มีการประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของอาชีพที่เราวางไว้ใช่ไหมอ่ะอย่างนักเรียนเป็นนักเรียน อาชีพของนักเรียนคืออะไรต้องอะไรเอ่ย ต้องขยันใช่ไหมคะ ต้องไม่ขี้เกียจอ่ะอย่างอ่ะยกตัวอย่างคุณครูบนหน้าจอเลย Teacher need to be wise and smart ครูจำเป็นต้องมีความฉลาดแล้วก็มีความรู้ใช่ไหมคะอ่ะยกตัวอย่างอีกอาชีพหนึ่ง Jobs and Quality อีกอันหนึ่งแล้วกัน Stuntman need to be daring and fit. Stuntman need to be daring and fit. อ่ะก็คืออะไรเอ่ย ผู้แสดงแทนในฉากเสี่ยงอันตรายจำเป็นต้องมีอะไรคะอาชีพนี้ daring and fit ก็คือความกล้าเสี่ยงแล้วก็มีความแข็งแรงนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูภาระงานของเรากันนะคะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คุณครูจะให้ชิ้นงานทั้งหมด สอง ชิ้นงานนะคะะมาดูชิ้นงานแรกกันก่อน งานแรกเป็นงานที่ง่ายๆมากเลยนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะอ่ะมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ ข้อนี้คืออาชีพ ให้นักเรียนดูว่าอาชีพแต่ละอาชีพเขียนคำศัพท์ว่ายังไง ให้นักเรียนเติมเป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะทำลงในสมุดค่ะสำหรับชิ้นงานที่สองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคเพื่อบอกคุณสมบัติของแต่ละอาชีพนะคะ โดยใช้คำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้ แล้วก็แปลเป็นความหมายที่ถูกต้องลงในสมุดนะคะอ่ายกตัวอย่างอาชีพจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ในกรอบสีฟ้าๆเป็นอาชีพทั้งหมด แปด อาชีพ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์คุณสมบัตินะคะ ฝั่งขวา สิบเอ็ด คุณสมบัติมาเติมและแต่งเป็นประโยคให้มีความหมายนะคะอ่ะสู้ๆค่ะนักเรียนทุกคนทำได้ค่ะอ่ะเผื่อใครไม่เข้าใจคุณครูขอยกตัวอย่างนะคะอ่ะคุณครูเลือกอาชีพจากฝั่งซ้ายมาคืออาชีพ stuntman stuntman อ่ะแล้วก็เติมคำว่า need to be ต่อใช่ไหมคะจำเป็นต้องมีอะไร daring and fit ก็คือเอามาจากฝั่งขวาข้อ สาม กับข้อ สี่ ใช่ไหมคะ stuntman need to be daring and fit อ่ะหรือคุณครูยกตัวอย่างอีกอาชีพหนึ่งก็ได้ crocodile trainer crocodile trainer ก็คือครูฝึกจระเข้ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าอาชีพนี้ต้องมีอะไรอ่ะคุณครูเลือกเป็นว่า crocodile trainer need to be brave อ่ะใช่ไหม brave แปลว่ากล้าหาญอ่ะแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างมาให้ทำทั้งหมด แปด ข้อนะคะ แปด อาชีพ ส่วนคุณลักษณะหรือคุณสมบัติจะใช้กี่ข้อต่ออาชีพก็ได้ให้ตรงกับอาชีพนั้นๆนะคะ